สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่าน บรรยากาศ ปั่นจักรยานนะครับ ตอนเช้าวันเสาร์ที่ 18 มกราคม 2568 พิกัดตอนนี้นะครับก็ ชายหาดบางแสน ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ เราพาชมบรรยากาศเช้าๆวันเสาร์ พี่น้องประชาชนจะเยอะไหมครับชายหาดบางแสน วันนี้รถเยอะแต่เช้าเลยครับ สังเกตดูรถมาจอด ช่วงหน้าหนาวนี่ น้ำทะเลบางแสนนี่จะใสมากนะครับ น้ำจะใส ครับ นี่ครับ สองข้างทางเนี่ย ฝั่งนี้ทะเลนะครับฝั่งนี้ฝั่งโรงแรมที่พัก รถเต็มเลยครับ โซนนี้ซ้อนสองแล้ว ครับซ้อนสองแล้วโซนนี้ น่าจะมีงานนะครับ มีงานครับ สาธุสาธุเจ้าพ่อแสน ครับมีงานครับไม่รู้งานอะไรนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องดูก่อน ครับมีงาน นี่ครับ หาดบางแสนวันนี้มีงานครับ ครับมีงานมี
วันนั้นน้องผมมาซื้อ เขาไม่รู้พอซื้อเสร็จเขารู้เขายังเอาตังค์ ให้คืนเลย
บางแสนคอฟเฟส
กำไรอ่ะเขาไม่อยากเอาไงรู้จักกัน
2025 นะครับผม บางแสนคอฟเฟส 2025 นะครับ มีจุดขายของ ครับมีดนตรีสดด้วยนะครับ
ไม่เหมือนไอ้คนเก่งนะช่วยเก่ง ไม่เรื่องว่า คนช่วยเก่งอ่ะ เออไม่เอาอย่างเดียวเลย
มีดนตรีสดแล้วก็จะมีไลฟ์สดนะครับ
ไปโรตารี่
มีสดมีไลฟ์สด
เดี๋ยวก็ซื้อให้ไม่ต้องห่วง
ตอนนี้ ทางนู้นเสร็จแล้วนะฮะก็เป็นห้วยขวางนะครับผมสามารถชิมกันได้เลยตัวนี้กาแฟไทยนะครับผมบอกเลยว่ากลิ่นดีมากผมดูอยู่นี้ผมยังได้กลิ่น นะฮะลองดูกันได้ นะครับถ้า ต่อไหมล่ะ เอาไปต่อ โอเคพอครบ แต่จริงๆความเข้มหรือความอะไรอะเราสามารถกำหนดได้ตั้งแต่เบอร์บน อุณหภูมิน้ำแล้ววิธีการเทน้ำ วิธีการเทเราก็สามารถกำหนดความเข้มของกาแฟตัวนั้นได้ แต่หลักๆสวัสดีครับหลักๆก็จะขึ้นอยู่กับว่าตัว เมล็ดเขาคั่วแบบไหน ถ้ามันคั่วอ่อน คุณอาจจะ เข้มมากก็มันอาจจะเข้มไม่เท่าคั่วกลางหรือคั่วเข้มอยู่แล้ว ครับผม เมื่อสักครู่ก็เป็นห้วยขวางนะครับนี่จากร้าน People Coffee มาจากระยองนะครับ ชิมกันได้ ใครที่ถูกใจ
ครับ เช้าๆก็จะมี ประชาชนนะครับวิ่งออกกำลังกาย ปั่นจักรยาน ออกกำลังกายนะครับ ริมหาดบางแสนนะครับตรงนี้จะเป็นที่ ซุ้มนั่ง ผ้าใบนะครับ ต้อนรับประชาชนนักท่องเที่ยว นะครับเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับล็อกที่มีซุ้มนั่ง ผ้าใบนั่งแล้วก็ล็อกที่ให้พี่น้องประชาชน ปูเสื่อนั่งได้นะครับแต่เสียตังค์ ตัวนี้ฟรี นะครับฟรี ปูเสื่อนั่ง ได้ตามสบาย ครับใสมากครับสังเกตดูครับบางแสนใสมากเลย นี่ครับกางเต็นท์นอน นะครับน้ำขึ้นนะครับเนี่ยน้ำใสมากเลย เดี๋ยวพาดูน้ำทะเลครับ นี่ครับ แม้น้ำขึ้นครับ น้ำขึ้นนะครับตอนนี้8 โมงแล้วนะครับ8 โมงเช้าแล้วเนี่ยน้ำขึ้นใสมากเลยครับ น้ำทะเลใสมากเลยน่าเล่น เด็กๆเริ่มเล่นน้ำแล้ว น้ำใสเลย นี่ครับตัวนี้จะบริการห่วงยาง ประชาชนนั่ง นะครับล็อกที่ให้ พี่น้องประชาชนปูเสื่อนั่งได้ครับมีกางเต็นท์นอนด้วยนะครับ กลางคืนน่าจะค้างคืน แอบน้ำใสมาก โซนนี้ก็จะเป็นผ้าใบ ผมนั่ง อันนี้ก็จะเสียค่าบริการ นะครับ ครับน้ำใสมาก นะครับ FC แฟนคลับ ว่างๆก็มาเที่ยว หาดบางแสนได้นะครับ ช่วงนี้ช่วงเดือนมกราคมกุมภาเนี่ย ช่วงนี้น้ำทะเลจะใสครับ ก็ห่างจากกรุงเทพไม่ถึง200 โล100 กว่าโล ใกล้นะครับ บรรยากาศแหลมแท่นนะครับ ถนนคนเดินบางแสน นะครับ ทุกวัน ศุกร์วันเสาร์ ทุกสัปดาห์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นถนนคนเดิน บางแสนนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะปิดนะครับเนี่ยถนนเส้นนี้จะปิดให้ประชาชนได้มาเดินจับจ่ายใช้สอย บริเวณนี้จะเป็นขายของ นี่ครับถนนเส้นนี้ก็จะปิด ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ที่เห็นนู้นก็จะเป็นเขาสามมุกนะครับ เขาสามมุก เป็นข้างหน้า ลมยัง มีนะครับ ลมหนาวยังมีแต่ว่ายังไม่แรงเท่าไหร่ ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ พอปั่นจักรยานได้อยู่ อาทิตย์ที่แล้วนี่ลมแรงปั่นจักรยานไม่ได้เลย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณ พี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกท่านที่ติดตามชมช่องครูหมานฟาร์ม ครับขอให้ทุกท่านมี ความสุข ในการใช้ชีวิต ในทุกๆวัน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในอาชีพที่ท่านทำอยู่นะครับ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนครับผม ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ